สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาชีวิตกับสังคมไทยนะครับในวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอประจำหน่วยที่แปดในเรื่องของ strong จิตพอเพียงต่อต้านการทุจริตครับในหน่วยนี้นะครับจะประกอบไปด้วยสามสาระการเรียนรู้ด้วยกันก็คือหนึ่งแนวคิดและความเป็นมาเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสองหลักการและเงื่อนไขของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็สามคุณลักษณะของหลักสตรองในการต่อต้านทุจริตซึ่งหลังที่นักศึกษาได้ศึกษาจบวิดีโอนี้แล้วสิ่งที่นักศึกษาจะต้องได้ก็คือหนึ่งนักศึกษาจะต้องอธิบายแนวคิดและความเป็นมาเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้สองนักศึกษาจะต้องอธิบายหลักการแล้วก็เงื่อนไขของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้และสามนักศึกษาจะต้องปรับใช้คุณลักษณะของหลักสตรองในการต่อต้านทุจริตในการดำเนินชีวิตประจำวันและก็การประกอบอาชีพได้เรามาเริ่มกันที่สาระแรกนะครับก็คือแนวคิดและความเป็นมาเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหรือรัชกาลที่เก้าได้พระราชทานแนวพระราชดำริเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แต่ในขณะเดียวกันนั้นภาคประชาชนก็ยังไม่ได้มีความตื่นตัวเกี่ยวกับแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็การพัฒนาฐานรากให้แข็งแรงต่อมานะครับประเทศไทยเนี่ยต้องประสบวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ทั่วโลกรู้จักกันในชื่อวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งด้วยสาเหตุประการหนึ่งก็คือการลงทุนที่เกินตัวแล้วก็การเกิดภาวะเศรษฐกิจฟองสบู่ที่อสังหาริมทรัพย์เนี่ยถูกซื้อขายเปลี่ยนมือเพื่อเก็งกำไรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยจึงได้ทรงพระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงอีกครั้งหนึ่งซึ่งพระราชดำรัสในครั้งนี้เนี่ยได้จุดประกายให้คนไทยเนี่ยหันมาสนใจหลักเศรษฐกิจพอเพียงแต่ว่าก็ยังมีการตีความแล้วก็มีการเข้าใจความหมายกันแตกต่างกันไปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าจึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชดำรัสเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นระยะระยะจากการประมวลแล้วก็การกลั่นกรองพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าซึ่งสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติจึงได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปเผยแพร่และรัชกาลที่เก้าท่านก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตคุณลักษณะที่สำคัญของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจะประกอบด้วยสามห่วงสองเงื่อนไขดังต่อไปนี้สามห่วงก็จะประกอบไปด้วยห่วงแรกนะครับคือความพอประมาณความพอประมาณก็คือความพอดีต่อความจำเป็นไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปแล้วก็ต้องไม่เบียดเบียนตนเองแล้วก็เบียดเบียนผู้อื่นห่วงที่สองนะครับก็คือความมีเหตุผลหมายถึงการตัดสินใจดำเนินการเรื่องต่างๆต้องทำอย่างมีเหตุผลตามหลักวิชาการหลักกฎหมายหลักศีลธรรมจริยธรรมและวัฒนธรรมที่ดีงามต้องคิดถึงปัจจัยที่เกี่ยวข้องอย่างถี่ถ้วนโดยจะต้องคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆอย่างรอบคอบ ห่วงที่สามนะครับก็คือการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี หมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบแล้วก็การเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้น เพื่อให้สามารถปรับตัวแล้วก็รับมือได้อย่างทันท่วงทีนั่นเอง ส่วนสองเงื่อนไขก็จะประกอบไปด้วยเงื่อนไขความรู้ หมายถึงความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆที่เกี่ยวข้องรอบด้าน ความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นน่ะมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกัน เพื่อประกอบการวางแผนและก็ความระมัดระวังในการปฏิบัติเงื่อนไขต่อมาคือเงื่อนไขคุณธรรมครับ หมายถึงคุณธรรมที่ต้องเสริมสร้าง แล้วก็ประกอบด้วยมีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความขยันอดทน มีความเพียร มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน แล้วก็ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต ซึ่งถ้าเกิดเราดำเนินตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วง สองเงื่อนไขที่ว่ามันก็จะนำไปสู่ความที่เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม แล้วก็วัฒนธรรมมีความสมดุล พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง ต่อมาเราจะพูดถึงคุณลักษณะของสตรองในการต่อต้านทุจริตนะครับ หลักสตรอง S T R O N G นะครับ เป็นหลักที่คิดค้นโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์มานีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งท่านเนี่ยคิดมาเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาวัฒนธรรมหน่วยงาน ซึ่งหลักสตรองเนี่ยจะประกอบไปด้วยคุณลักษณะ หก ประการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ตัวแรกตัว S นะครับ ตัว S เนี่ยก็คือความพอเพียงครับ บุคคลทุกระดับองค์กรและก็ชุมชนจะต้องมีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับประยุกต์เป็นหลักความพอเพียงในการทำงาน การดำรงชีวิต การพัฒนาตัวเองแล้วก็ส่วนรวม รวมถึงเอามาใช้ในการป้องกันการทุจริต ต่อมานะครับคือตัว T ตัว T คือความโปร่งใสครับ บุคคลทุกระดับองค์กรและก็ชุมชนต้องปฏิบัติงานบนฐานของความโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้ตัวที่สามตัว R ตัว R คือความตื่นรู้ครับ บุคคลทุกระดับองค์กรและก็ชุมชนจะต้องมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็ตระหนักรู้ถึงรากเหง้าของปัญหาแล้วก็ภัยร้ายแรงของการทุจริต การประพฤติมิชอบภายในชุมชนแล้วก็ประเทศ ความตื่นรู้เนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราเนี่ยได้พบเห็นสถานการณ์ที่มันเสี่ยงต่อการทุจริต แล้วก็จะมีปฏิกิริยาเฝ้าระวัง แล้วก็ไม่ยินยอมต่อการทุจริตในที่สุดตัวที่สี่นะครับคือตัว O ครับ ตัว O ก็คือการมุ่งไปข้างหน้า บุคคลทุกระดับองค์กรแล้วก็ชุมชนเนี่ยจะต้องมุ่งพัฒนาแล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเอง แล้วก็ส่วนรวมให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน บนพื้นฐานของความโปร่งใสความพอเพียง แล้วก็ร่วมกันสร้างวัฒนธรรมสุจริตให้เกิดขึ้นอย่างไม่ย่อท้อ ตัวที่ห้านะครับก็คือตัว N ครับตัว N คือความรู้ บุคคลทุกระดับองค์กรและชุมชนต้องมีความรู้ความเข้าใจ สามารถนำความรู้ไปใช้ สามารถวิเคราะห์สังเคราะห์แล้วก็ประเมินได้อย่างถ่องแท้ในเรื่องของสถานการณ์การทุจริต ผลกระทบที่มีต่อตัวเองและส่วนรวม ความพอเพียงต้านทุจริต การแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตัวแล้วก็ผลประโยชน์ส่วนรวมสุดท้ายคือตัว G ครับ ตัว G คือความเอื้ออาทร คนไทยเนี่ยมีความเอื้ออาทร มีเมตตา มีน้ำใจต่อกัน บนพื้นฐานของจิตพอเพียงต้านทุจริต ไม่เอื้อต่อการรับหรือการให้ผลประโยชน์ หรือต่อพวกพ้องตัวเองเป็นต้น